นู่นนะครับไปทำไร่อยู่สามใบยอดนะครับบางคนบางท่านก็ท่าน เพี้ยนนะครับว่ากันง่ายๆครอบครัวพาลูกพา ภรรยาไปนะครับรับงานก่อสร้างบ้างทำไร่บ้าง นะครับเพราะว่าก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องตำบลสำโรงพี่น้องโดยเฉพาะหมู่ห้า นะครับก็รู้จัก มาถามนี่รู้หมดนะครับว่าตำหนักหลวงปู่ศรีนรอดอยู่ตรงไหนนะครับก็บุญบารมีของท่านนะครับโอ้โหสูงมากนะครับด้วยก็โดยเฉพาะท่านเองก็เป็นบรมครูนะครับ องค์ที่ห้านะครับว่ากันง่ายๆนะครับเพราะว่า ดนตรีนั้นต้องมี พระบรมครูทั้งนั้นนะครับท่านก็นะครับเป็นบรมครูใหญ่ นะครับ ครับก็ ถ้ากล่าวไปก็อีกเยอะเลยนะครับก็กลัวจะเสียเวลานะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับโดยเฉพาะ คุณวิช้องหนีหลายนะครับเจ้าภาพใหญ่ นะครับก็ขึ้นสู่ บนเวทีขอเรียนเชิญด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่จรัญนะครับแล้วก็ ท่านผู้หมวดอเนกด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ นะครับก็ ก็ ที่รับหนักอยู่ก็ท่านผู้หมวดบังเอิญนะครับแล้วก็ คนสมศรีนะครับ ภรรยานะครับเป็นตัวตั้งตัวตีใหญ่อยู่ในงานบูชาครูทุกปีนะครับต้องเหนื่อย นะครับมาแล้วนะครับตบมือต้อนรับเจ้าภาพใหญ่ด้วยนะครับนี่แหละครับร่างของปู่ศรีนรอดนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่า ตบมือให้เจ้าภาพหน่อยครับเจ้าภาพผู้นะครับมีเจ้าภาพนะครับอ่านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> เอาฟังเสียงเจ้าภาพหน่อยนะครับ โอ้ยังไม่หมด
ก็ เขาเรียกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ถูกต้องนะเขาเรียกว่าดอกอ่าดอกไม้ดอกไม้ใส่ลุง ก่อนอื่นก็ต้องว่าสวัสดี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 เยอะเพราะว่า กองเชียร์ก็ชุดใหญ่แล้วก็พี่น้องที่มาเป็น แรงใจให้กับคณะลำวงเจ็ดคณะก็มากันเยอะ แต่เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะอย่าอย่ารำคาญกัน เขาเรียกว่าเราให้ใจมีความสุข ถ้าหากว่าเราคิด เห็นแต่ใจตัวเองหาว่าเวลาสำคัญของตัวเองก็เราก็มีความทุกข์กันวันนี้เป็นงานบูชาครูครบอีกรอบหนึ่ง นะพวกเรา ที่นี่เราผู้ผู้หมวด อเนก แล้วก็เจ้าของสถานเจ้าของพิธีงานถ้าหากไม่มีร่างนี้มายืนอยู่สถานตรงนี้ก็คงจะมีหรอกพวกเราทั้งหลายก็ไม่ได้มาลำตรงนี้กัน เขาเรียกมันเป็นนิมิตหมายพรหมลิขิตกันมา แต่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกอย่างทุกอย่างอย่างเวทีลูกบางออน กองเชียร์สหสวรรค์ แล้วก็ล่าคืนนี้ลำวงลูกๆทั้งหลายทั้งเจ็ดคณะ
ขอบคุณครับเสถียรสวัสดีครับ
แล้วก็ แฟนๆลำวงที่ติดตามกันมาหลายแห่งหลายที่ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะสถานที่วันนี้ก็เจ้าของ ปลูกหญ้าว่างานทำมันเขาให้ใจเยอะเลย ไถหญ้าถากหญ้าเกี่ยวหญ้าให้เรานี่ตั้งเวทีกัน นะก็อย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็นะปีหน้านัดไปใหม่แล้วบอกก่อน นะวันที่สี่วันที่ห้ามีนา บอกล่วงหน้ากัน หกเก้าแต่เราต้องมี ความสามัคคีกันนะคืนนี้ก็มีผู้พิเศษ นะผู้ใหญ่อเนก ผู้ใหญ่เออนู่น มาจากเดี๋ยวให้ดาบดาบบังเอิญลูกชายนี่มาประชาสัมพันธ์ ว่ามีใครมั่งมีใครมั่งนะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จรัญหน่อยผู้ใหญ่จรัญบอกแหมงานปู่นี่ไม่มาไม่ได้หรอกนอนไม่หลับกินไม่อิ่ม
ครับวันนี้ พ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็ลูกศิษย์พ่อปู่ฤาษีน่ารอดทุกท่านนะครับผมผู้ใหญ่จรัญทองใบหนาพันสามฝันใจเจ้านาประชาชนนะครับ พ่อแม่พี่น้องกินไม่ออกบอกผู้ใหญ่จรัญทองใบนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่มียกเว้นนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นงานยกขูของพ่อปู่ฤาษีหน้ารอดนะครับ ก็ครบอีกหนึ่งปีนะครับ ก็ได้มีลำวงมาให้พี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกท่านได้เต้นกันเลยสนุกสนาน เรายาอย่ามาเซบนเวทีนะครับใครรับผิดใครหาเรื่องในงานต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะ ค่านำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างต้องรับผิดชอบหมดเพราะว่าเรา ได้เอากล่องวงจรปิดอัตโนมัติได้ติดไว้แล้วนะครับเราจะหลู่ฝามเครื่องเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ก็ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะอ้าวขอบคุณ อ่าเวที อ้าวเสแปะโซห้าสวรรค์ ไฟอ้าวไฟฟรีดนตรีฟรีหนังลำฟรี ฟรีทั้งหมดนะครับ กินก็ฟรีอีกเลี้ยงฟรีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณพ่อปู่ ฤาษีนารอดมากๆนะครับพอถึงปีก็ได้ จัดลำวงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เต้นได้หลำกันสนุกสนานโดยไม่ต้องเสียบัตร ก็ให้พี่น้องตบมือให้พ่อปู่ฤาษีสักทีดู อ้าวเอาเต้นไม่ต้องเสียบัตรมันดีอยู่แล้ว เก้าอี้ก็ฟรีนะข้าวกินขนมขนมฟรีหมดนะครับ ก็ไม่พูดอะไรมานะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ผมให้ครอบครัว อ่าปู่จองแม่จอย ครอบครัวพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ ก็ให้ให้คิดดีก็ไว้ทำให้ดี คิดดีทำดีพูดดีคบเพื่อนดี มีสามีภรรยาที่ดีชีวิตครอบครัวก็จะดีดีนะครับผมก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกตนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่จรัญ นะครับ นะครับเดี๋ยวไฟ ประดับประดาในงานนี้เดี๋ยวให้ผู้หมวดบังเอิญมาแจ้งนะครับให้ท่านรับทราบว่ามีใครบ้างคณะไหนบ้างมาช่วยนะครับในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้หมวดบังเอิญนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าคุณป้าตุ้มด้วยนะครับอ่า นี่โฆษกกิตติมศักดิ์นะครับขอเรียนเชิญป้าตุ้มด้วยครับขอเรียนเชิญครับ อ่าโชว์ตัวสักนิดหนึ่งอ่า ไหนผู้หมวดบังเอิญมาอยู่ไหนครับ อาจจะอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัย ไม่เป็นไรนะครับคืนนี้คุณพี่แป๊ะสอหัสวรรค์แถมให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเวลาเต็มที่เลยเพราะว่างานฟรีนี่นะครับเต็มที่เลยนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ป้าตุ้มประชาสัมพันธ์ทั้งนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ขอบคุณมาก ก็ ขอนอบน้อมสักการะ หลวงปู่ ฤาษีนารอดแล้วก็เทพทุกองค์ที่อยู่ที่ณสถานที่แห่งนี้ นะป้าตุ้ม ที่ขอขอบคุณที่ให้เกียรติขึ้นมาพูดเพราะฉะนั้นขอพูดเปิดฝังในใจนิดนึงนะก่อนที่เราจะสนุกสนานมีความสุขกันเอ่อ เดิมเนี่ยป้าตุ้มเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้คิดศรัทธาอะไรต่ออะไรแต่ครูเพทายเนี่ยเขาวางขับรถมาเพื่อน นะก็ เกิด กลับไปบ้านนะก็จาก หลายๆวันน่ะหมาหลายๆเที่ยวเขาก็เกิดความคิดจากที่ว่าเออ เราไปวัดทุกวันทุกวันเนี่ยที่ภาคเทศเนี่ย ถ้าเราคิดตามเนี่ยแล้วเรามาพิจารณาตรงเนี่ยเออ เขาบอกว่าพระท่านเทศบอกว่า ความจริง ทำให้เกิดความเชื่อ ความเชื่อ ทำให้เกิดความศรัทธาเพราะฉะนั้นความศรัทธานี่จะเกิดจากความจริงแล้วก็ความเชื่อ ป้าตุ้มก็ ความเชื่อเกิดความศรัทธาเนี่ยเกิดจากตัวเองประสบการณ์ตรงปรากฏความ จริงที่ปรากฏ จึงเกิดความศรัทธาและเกิดให้มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในหลวงปู่ ฤาษีนารอดแล้วก็เทพทุกองค์ที่อยู่ที่นี่ ถ้าแยกแยกได้เราจะเห็นว่าทั่วไปที่บรรพบุรุษเรานับถือกันมาเนี่ยเทพทุกองค์เนี่ย ก็จะมีอยู่สองสายคือสาย อิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์แต่ป้าตุ้มขอการันตีได้ว่าถ้าป้าตุ้มได้มาสัมผัสกับหลวงปู่ ฤาษีนารอดตรงนี้ จะเห็นว่าท่านอยู่สายบุญญาฤทธิ์ คือจะช่วยเหลือ นะคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะ ในสายพุทธนะในสายบุญญาฤทธิ์ถ้าหากว่าทุกคนอยู่ในศีลห้า นะฮะก็เกิดจากป้าตุ้มมาแล้วนะฮะก็ถือว่าวันนี้ได้มาพูดความในใจว่า คนในหมู่บ้านจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าใกล้เคียงที่ท่านได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีนานมี มาบูชาครูในวันนี้เพราะทุกคนต้องมีครูครูอ่านครูเขียนครูเรียนครูร้องครูหลักผักจำนะต้องมีครูทุกคนเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วแล้วมารวมใจกันเป็นหนึ่งที่จะ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะลูกศิษย์ลูกหาก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ป้าตุ้มก็ขอให้ ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ได้ยินเสียงนี้ในบริเวณที่ตรงนี้ได้ยินเสียงไปถึงตรงไหนก็ขอให้เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลได้บอกต่อไปว่าขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนามีแต่คนเมตตาศรัทธาเชื่อมั่นให้ความเคารพนับถือช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูทุกท่านทุกคนเทิน